สวัสดีค่ะ เมย์ เทเลอร์ค่ะสำหรับวิดีโอในคลิปนี้ก็จะเป็นการเปิดตัวโปรแกรม โค้ชชิ่ง High-Ticket เป็นการสร้างรายได้ ห้าหมื่น บาทใน เก้าสิบ วัน ทำเงิน หก หลักใน หก เดือนโดยที่คุณไม่จำเป็นต้องจ่ายค่าโฆษณา ทีนี้ โค้ชชิ่ง High-Ticket ในที่นี้หมายถึงอะไรหมายถึงโปรแกรม แพ็กเกจเป็นแพ็กเกจ โค้ชชิ่ง ของคุณเองราคาตั้งแต่ สองหมื่นห้าพัน ถึงแสนก็คือ ห้า หก หลักนั่นเอง แล้วก็ถือได้ว่าธุรกิจโมเดลนี้เป็นหนึ่งในโมเดลที่ทำเงินเจ็ดหลักได้เร็วที่สุดก็คือจากประสบการณ์ส่วนตัวของตัวเองอะค่ะ เพราะว่าทำเงินได้ประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านกว่า ลูกค้าแค่ ยี่สิบเจ็ด คนเท่านั้น ทีนี้ก่อนที่จะพูดถึงรายละเอียดในโปรแกรมนี้ จะได้รู้ว่าเหมาะกับคุณไหมก็ โปรแกรมนี้สำหรับใครเป็นก็มีสองประเภทก็คือประเภทแรกเป็นโค้ชหากคุณเป็นโค้ชอยู่แล้วมีธุรกิจโค้ชชิ่งทำธุรกิจโค้ชชิ่งของตัวเองอยู่แล้ว หรือว่าคุณอาจจะสนใจธุรกิจโมเดลนี้ต้องการทำเงิน full time ต้องเพื่อที่จะได้ลาออกจากงานประจำแล้วก็สนใจที่จะเปิดตัวโปรแกรมโค้ชชิ่ง High-Ticket ราคา ห้า หลักของตัวเองอะค่ะ ก็จะเป็นคร่าวๆประมาณนี้ แล้วก็นี่ก็มันก็จะพูดคร่าวๆ ก็คือจะพูดละเอียดคร่าวๆเกี่ยวกับโปรแกรมนี้ เพราะว่าถ้าคุณสนใจก็เข้ามาอ่านเองได้ ก็ทิ้งจะไม่จะทิ้งลิงก์ใน description ทีนี้ถ้าว่าคุณสนใจธุรกิจนี้มีธุรกิจของตัวเองอยู่แล้ว หรือว่าสนใจธุรกิจนี้ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะเหมาะกับคุณไหมก็ มันก็แจกฟรีก็คือมีเป็น consultation ก็คือรับปรึกษาฟรีค่ะ เป็นเวลา สี่สิบห้า นาทีก็ หากว่าคุณก็สนใจก็คือมีธุรกิจโค้ชชิ่งตัวเองอยู่แล้ว ก็ต้องการให้รับคำปรึกษาจากเมจากก็คือมันก็ทำมาก็แจ้งก็ทำเงินได้เจ็ดหลักจากลูกค้า ยี่สิบเจ็ด คนเท่านั้น หรือว่าคุณยังไม่ได้เริ่มธุรกิจนี้สนใจก็อยากจะทราบว่าได้รู้ว่าตัวเองก็คือธุรกิจนี้เหมาะกับตัวเองไหมก็มันก็เปิดบริการให้ สี่สิบห้า นาทีจำนวน ห้า คนแรกเท่านั้นนะคะ ถ้าว่าคุณสนใจมันก็แนะนำให้คุณ pause วิดีโอคลิปนี้แล้วก็ติดต่อมาด่วนนะคะ ก็จะสแกน QR Code ก็ติดต่อมาทาง Line ก็จะได้ไม่พลาดตรงจุดนี้ก็เพราะว่านานๆจะเปิดแบบว่า ฟรี Consultation สักทีโดยเฉพาะ สี่สิบห้า นาทีก็ ก็ ก็คือเกือบชั่วโมงอะค่ะก็โปรแกรมนี้ก็มีโบนัสของแถมก็ถ้าคุณชำระเงินเข้ามาภายในวันที่ สิบห้า พฤษภาคมก็มูลค่า ห้าหมื่น หกหมื่น บาทก็จะมีรายละเอียดจะรายละเอียดว่าโบนัสมีอะไรบ้าง ก็โปรแกรมนี้ก็ช่วยแก้ปัญหาได้ คุณอาจจะเป็นโค้ชแต่ว่ามีโปรแกรมก็คิดว่าโปรแกรมของคุณเองเนี่ยแพ็กเกจที่คุณนำเสนอลูกค้าเนี่ยที่คุณสอนเนื้อหาที่คุณสอนเนี่ยมีค่ามากกว่าจำนวนที่จำนวนเงินที่ลูกค้าจ่ายก็คุณรู้สึกว่ามีความรู้ประสบการณ์คุณมีค่ามากกว่านะคะตั้งโปรแกรมโค้ชชิ่งแต่ไม่มันแต่ก็คือไม่มีความมั่นใจว่าจะสามารถขายในราคาที่สมควรได้ไหมก็คุณก็จะ สอนเรื่องของ mindset ก็คือเป็นสิ่งแรกเพราะว่าตัวเองใช้เวลาสามปีเต็มถึงจะมีความกล้าที่จะเปิด โค้ชชิ่งราคาห้าหลักอะ แล้วก็สองคือคุณต้องการที่จะตั้งราคาห้าหลักตั้งแต่สองห้าถึงแสนแต่ก็ว่าจะมีคนสมัครเรียนจะมีใครยอมจ่ายอันนี้ ก็คือยืนยันได้ว่าคนไทยมีงบที่จะลงทุนในเรื่องของธุรกิจแล้วก็ยินดีที่จะยอมจ่ายราคาโค้ชชิ่งห้าหลัก คุณจะต้อง ก็คือคุณอาจจะกลัวว่าไม่ไม่มั่นใจก็คือไม่มีความมั่นใจในการปิดการขายมันก็จะมีสอนก็คือในโปรแกรมนี้ก็สอนก็คือทุกคนก็จะเป็นสิบ step เป็น ten success path ก็จะเป็นสิบ step ก็คือคุณไม่จำเป็นจะต้องเรียนคอร์สเวลาใช้สามสิบนาทีสามสิบชั่วโมงหกสิบชั่วโมงก็คือก็จะมีปัญหาเรื่องของคอร์สที่ ที่ซึ่งก็ตัวเองก็ทำผิดพลาดเหมือนกันเคยทำผิดก็คือคอร์สหนึ่งก็ จำนวนก็คือเยอะมากก็กลับกลายเป็นว่าเนื้อหาเยอะเกินไปนักเรียนไม่ลงมือมือทำอันนี้ก็จะ เป็น step หนึ่งถึงสิบเลยลงมือทำ step แรกเรียนลงมือทำเรียนลงมือทำค่ะจะได้ผลแล้วก็จะสอนเรื่องของ copywriting ก็ ประมาณนี้ค่ะก็จะ ช่วยเรื่องของสอนเรื่องของ mindset สอนในเรื่องของการเขียน copywriting แล้วก็ก็ช่วยเช็คด้วย แล้วก็ปัญหาอีกอันก็คือทำทุกอย่างที่เราจะหาลูกค้าได้ง่ายแต่เขียนโพสต์วิดีโอบริการให้โค้ชชิ่งแบบฟรีแต่ยังไม่มีคนซื้ออีกก็ ก็มีวิธีการทำสอนที่การทำการตลาดอย่างชาญฉลาดด้วยค่ะ ก็จะใช้เรื่องของ เอ ไอ แล้วก็ email marketing ด้วย ปัญหาอีกอย่างก็คือสงสัยโค้ชคนอื่นทำทำยังไงถึงประสบความสำเร็จเกินเจ็ดหลักได้ง่ายรู้สึกว่าเอาตัวเองพยายามแล้วนะทำแล้วก็ ก็คือทำทำอยู่ยามอแต่ยังไม่เห็นไม่เห็นผลไม่ได้ผลเหมือนโค้ชคนอื่นเลยทำไมโค้ชคนอื่นเขาทำประสบความสำเร็จก็คิดว่าเอาตัวเองทำจุดไหนผิดพลาด ก็ นะคะก็เปิดเผยเคล็ดลับก็คือเป็นเคล็ดลับที่ใช้และผลจริงก็ทำเงินได้ประมาณ หนึ่งจุดสองห้า ล้านบาทจากลูกค้าเพียง ยี่สิบเจ็ด คนก็ไม่ได้จ่ายค่าโฆษณาแม้แต่บาทเดียว แล้วก็คุณต้องการลาออกจากงานประจำว่าเป็นโค้ช full time แต่ว่าไม่ว่าจะพยายามแค่ไหนก็ยังห่างไกลกับความเป็นจริงก็คือคุณ ตอนก่อนที่คุณจะเริ่มธุรกิจโค้ชชิ่งเนี่ยคุณอาจจะฝันอยากจะเป็นก็คืออยากจะทำธุรกิจนี้ full time ชอบสอนคนอื่นชอบแบ่งปันเคล็ดลับดีๆที่ชอบช่วยเหลือคนอื่นแต่ว่าปัญหาก็คือยังไม่มีรายได้ที่แน่นอน หรือระบบการทำงานที่ชัดเจนที่จะทำให้คุณสามารถลาออกจากงานประจำได้อย่างมั่นใจ แล้วก็โปรแกรมนี้ก็ช่วยคุณได้ ก็มีการสร้างสอนคุณสร้างระบบธุรกิจโค้ชชิ่งก็ที่ที่แบบได้ผล คุณอาจจะแบบสะดุ้งตื่นมาตอนเที่ยงคืน แล้วก็กังวลว่าโอ๊ยทำไมแบบเดือนนี้จะหาลูกค้าได้ไหมจะมีคนซื้อไหม ก็บางนี้ก็ก็สอน positioning ที่โดดเด่นเพื่อดึงดูดลูกค้าก็คือลูกค้าที่มีคุณภาพที่เขาจ่ายราคา ที่ยอมจ่ายราคา ห้าหก หลักประมาณนี้ค่ะ แล้วก็คุณต้องการระบบที่พิสูจน์มาแล้วได้ผลก็อย่างที่แจ้งก็จะเป็น the top ten step success path ก็เป็นสอนแบบเป็นขั้นตอนเลย ก็คือแบบว่าเป็นแบบหนึ่งต่อหนึ่งแล้วก็จะมีแบบซูมผ่านซูมก็สอนหนึ่งต่อหนึ่งเดือนละหนึ่งครั้ง ก็ก็นอกจากนี้คุณสามารถติดต่อเมย์มาทางไลน์ได้ห้าวันต่ออาทิตย์ก็ก็คือแบบใกล้เคียงกับตัวต่อตัวมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ประมาณนั้นนะคะ ก็คือโปรแกรม Coaching High Ticket เป็นโปรแกรมที่ออกแบบมา เพื่อโค้ชต้องการทำโปรแกรมก็คือราคา ห้า หลัก โดยเฉพาะตั้งแต่ สองหมื่นห้าพัน ถึงแสนหนึ่งก็คือแก้ปัญหานี้ได้ค่ะ ก็ยืนยันได้ว่าคนไทยส่วนหนึ่งพร้อมที่จะลงทุนและยินดีที่จะจ่ายค่าโคชชิ่งราคาพรีเมียมเลย ก็ยืนยันว่าได้ผลแล้วก็มันสามารถที่จะเข้ามาอ่านได้ว่าเป็นหลักสูตร Magic Formula ก็เจ็ดหลักก็เข้ามาอ่านมี top ก็คือสอนก็คือหนึ่งถึงก็คือถูกสอนขั้นตอนที่แบบเรียนแล้วลงมือทำเรียนแล้วลงมือทำแล้วก็สามารถทำเงิน ห้าหมื่น บาทในในเวลา เก้าสิบ วัน หก หลักใน หก เดือนนะคะ นอกจากนี้ก็จะสอนช่วยออกแบบโปรแกรม High Ticket ของคุณด้วยช่วยหมดผ่านทางสื่อตามมาทาง YouTube Facebook บทความอีเมล แล้วก็ช่วยเขียนหน้าขาย Copywriting ช่วย set up ระบบส่งอีเมล แล้วก็คุณสามารถที่ติดต่อไม่ได้ทาง ไลน์ โดยตรงก็ราคาก็จะคุณสามารถเลือกเรียนได้ สอง แบบนะคะ ก็คือแบบ สาม เดือน หก เดือนนะคะว่า สาม เดือนราคาชำระเงินครั้งเดียวก็เลยอยู่ที่ สามเก้าเก้าห้า หรือว่าจะแบ่งจ่ายอยู่ที่ หมื่นห้าพัน เวลา สาม เดือน ก็จะเป็นโคชชิ่งหนึ่งต่อหนึ่งทางซูมเดือนละหนึ่งครั้ง ครั้งละหนึ่ง หกสิบ นาที ก็คือครั้งละหนึ่งชั่วโมง เป็น หก เดือนก็ราคาอยู่ที่ ห้าเก้าเก้าห้า แบ่งจ่ายสองอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพัน เวลา สาม เดือน คุณสามารถชำระเงินผ่านโอนเงินผ่านธนาคารหรือบัตรเครดิตก็ได้ได้ตามสะดวกค่ะ ถ้าเป็นแบบ หก เดือนก็คือ หก คอร์สก็คืออ่าเดือนละหนึ่งคอร์สนั่นเอง ก็คุณจะได้อะไรจากโปรแกรม Coaching High Ticket เรียนรู้เป็น Magic Formula เจ็ด หลัก The Top ten Step อ่า Success Path แล้วก็ Coaching หนึ่งต่อหนึ่ง ช่วยออกแบบโปรแกรม High Ticket ก็ช่วยโปรโมทคุณก็ทีนี้มีมาดูโบนัสกันว่ามีอะไรบ้าง ก็เป็นหากคุณชำระเงินเข้ามาวันที่ภายในวันที่ สิบห้ ห้า เดือนนี้ก็ถ้าเป็นโปรแกรม สาม เดือนก็แถมฟรีอีก หนึ่ง ชั่วโมง แล้วเป็น หก เดือนแถมฟรี สอง ชั่วโมง นอกจากนี้คุณยังได้รับฟรีกับพอดแคสต์ Listen to Me ก็มีทั้งหมด ห้าสิบ episode นะคะ ห้าสิบ episode ลืมใส่ไป ห้าสิบ episode ก็แล้วก็เป็น ห้าสิบ episode ประมาณนี้ แล้วก็ Facebook หนึ่งร้อย โพสต์ ก็เขียนให้ค่ะ มันก็จะ ก็คือจะดูว่าธุรกิจของคุณเกี่ยวกับอะไร ก็จะช่วยเขียน Facebook โพสต์ให้ทั้งหมด หนึ่งร้อย โพสต์ด้วยกัน แล้วก็มีสอนเคล็ดลับสร้างแบรนด์ออนไลน์ ก็เป็น ก็คือเป็นอันนี้เป็นคอร์สพรีเมียมนะคะ ก็ รวมโบนัสของแถมก็มูลค่า ห้าหมื่น ถึง หกหมื่น บาท ก็ประมาณนี้ อันนี้ก็คือ Listen to Me มัน ห้าสิบ episode เป็น ห้าสิบ คลิปด้วยกัน แล้วก็โบนัสของแถมแบบเยอะแยะมากมายเลย ก็เยอะมากๆ ทีนี้ถ้าหากว่า คนยังมีคำถามไม่ ก็คือสนใจธุรกิจนี้ แต่ว่ายังไม่ยังคือยังมีคำถาม ก็ คุณสามารถติดต่อไม่ได้ทาง Line นะคะ สแกน QR Code มาได้ แล้วก็อย่าลืมนะคะ คุณสนใจธุรกิจนี้ ไม่ว่าจะมีธุรกิจโค้ชชิ่งอยู่แล้ว ยังไม่ไม่ได้เปิด ก็คือ High Ticket ก็คือยัง ก็คือ High Ticket ในที่นี้ก็คือตั้งแต่ สองหมื่นห้าพัน ถึงแสน หรือว่าคุณสนใจธุรกิจนี้ แต่ไม่แน่ใจว่าเหมาะกับคุณไหมก็ ก็มันก็ให้บริการก็คือเปิดฟรี Consultation สี่สิบห้านาที เฉพาะจำกัดแค่ ห้า คนแรกเท่านั้นนะคะ ก็ ทันทีที่คุณดูวิดีโอคลิปนี้ก็แนะนำให้คุณสแกน QR Code แล้วก็มันก็จะทิ้งลิงก์ใน description แล้วคุณจะ pause วิดีโอคลิปนี้แล้วก็สแกน QR Code ก็ติดต่อมีมาได้ อ๋อ ทีนี้ถ้าคุณยังไม่พร้อมที่จะทำธุรกิจโค้ชชิ่งมันก็มีอีกโปรแกรมหนึ่งราคาแค่ สี่เก้าเก้าห้า แค่ ห้าพัน บาทเป็น Membership เกี่ยวกับก็คือการสร้างโปรแกรม Membership ก็คือ Membership คืออะไรก็คือการที่สมาชิกจ่ายค่าบริการทุกเดือนนั่นเอง อันนี้ก็ ก็ถือว่าเป็น low ticket แต่ว่าก็คือหลักร้อยที่ลูกค้าจ่ายค่าบริการรายเดือน เหมือนคล้ายๆกับ Netflix ที่ต้องจ่ายบริการรายเดือน อ่า แล้วก็ ก็คือข้อดีก็ถึงจะเป็น low ticket ข้อดีก็คือมีรายได้เข้ามาสม่ำเสมอ ก็สมมติว่าลูกค้าจ่ายเดือนละห้าร้อย สิบคนก็ห้าพัน ร้อยคนก็ห้าหมื่นประมาณนี้ค่ะ ก็ อ่า เป็น low ticket ถ้าคุณสนใจก็มีจะทิ้งรายละเอียดไว้ให้ ก็ราคาถูกมาก สี่เก้าเก้าห้า เท่านั้น ก็ชำระเงินครั้งเดียว ไม่ก็คือเรียนเองเป็นคอร์สออนไลน์เรียนได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด วันต่ออาทิตย์ อ๋อนี้เมื่อกี้นี้ขอเสริมนิดนึงก่อนจะจากกัน อ่า ลืมนิดนึงลืม ก็คือตกหล่นไปนิดนึง ก็เป็นเนี่ยค่ะ ก็คือโปรแกรมนี้เป็นเรียนตัวต่อตัวทางซูมเดือนละหนึ่งครั้ง แล้วก็มีคอร์สเรียนออนไลน์ก็คือ สิบ steps ที่ที่ที่สิบ step ก็คือ top ก็คือ the ten step success path น่ะ ก็จะเป็นในรูปแบบคอร์สออนไลน์ คุณสามารถเรียนได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เรียนได้แบบไม่จำกัดจำนวนครั้ง เรียนได้ตลอดชีพนั่นเอง แล้วก็ก็คือไปทั้งคอร์สออนไลน์ด้วย แล้วก็เป็นโค้ชชิ่งหนึ่งต่อหนึ่งทางซูมด้วยค่ะ ก็เป็นโปรแกรมที่ออกแบบมาที่ทำให้ตัวเองทำเงิน หนึ่งจุดสองห้า ล้านจากลูกค้าแค่ ยี่สิบเจ็ด คนก็ประมาณนี้ คุณสนใจติดต่อเมย์มาได้ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ก็คือไม่อยากให้คุณพลาดฟรี Consultation สี่สิบนาทีเพราะจำกัดแค่ห้าคนแรกเท่านั้นก็ช่วยติดต่อเมย์มาด่วนเลย หรือว่าคุณสนใจโปรแกรมนี้ต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมมีคำถามก็ติดต่อเมย์มาได้ค่ะก็ขอบคุณมากๆค่ะที่ติดตามไว้พรุ่งนี้ในการนะสำหรับวันนี้มีขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ